อ่ามาต่อกันที่ตัวอย่างของแบบฝึกหัดกันครับ ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ จงหาความเค้นดึงที่เกิดขึ้นในเส้นลวดเมื่อวัตถุมีมวล หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม แขวนอยู่กับเส้นลวดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่มิลลิเมตรนะครับ รูปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือมีวัตถุนะครับห้อยอยู่กับเอ่ออันนี้น่าจะเป็นเพดานนะครับ นั้นวัตถุห้อยกับเพดานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแรงด้านหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นแรงด้านหนึ่งนะครับ ที่เกิดจากวัตถุดึงออกมา ฉะนั้นแรงก็จะไปกระทำกับวัตถุตัวกลางก็คือเส้นลวดนะครับ ฉะนั้นเขาให้หาความเค้นดึงที่ตัวเส้นลวดนะครับนะครับ เส้นลวด ฉะนั้นง่ายๆเลยครับ เราก็ดูจากโจทย์ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ดูจากสูตรก่อนนะครับ เราเอาสูตรมาใช้งานก่อนก็คือ stress T เท่ากับ F ส่วน A นะครับ F ส่วน A นะครับ นั้น F ส่วน A เนี่ยนะครับ ก็คืออะไรครับ เอ่อ นะครับ สิ่งที่เราต้องการหาคือ stress T นะครับ เราเห็นว่าจะเท่ากับ เอ่อ เครื่องหมายคำถามนะครับ ฉะนั้นอันดับแรกเลยนะครับ F มาเนี่ยก็ให้เป็นอะไรครับ เอ่อ ให้มวลมา มวลก็คือ M นะครับ ไม่ใช่ F นะครับ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือมุ M นะฮะ นะครับ ไม่ใช่ F ฉะนั้น F เนี่ยนะครับ สูตรของมันก็คือ F เท่ากับ เอ็ม จี นะครับ แรงเท่ากับมวลคูณด้วย G นะครับ งั้น G คืออะไรครับ G คือแรงโน้มถ่วงครับ G คือแรงโน้มถ่วงนะครับ ที่เอ่อเป็นค่ามาตรฐานนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่า G ต้องเราต้องรู้นะครับ G คือค่าค่าของมันก็คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะครับ ฉะนั้น F เท่ากับ เอ็ม จี เท่ากับก็คืออะไรครับ ก็คือ M ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ กิโลกิโลกรัมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม เราต้องทำเป็นนี้ให้เป็นนิวตันพูดง่ายๆนะครับ นะครับ ฉะนั้นเอ่อเราก็ไปคูณกับ เก้าจุดแปดหนึ่ง ครับ ฉะนั้น M หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง ก็คือค่า G นะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง นิวตันนะครับ ฉะนั้นหน่วยเป็นนิวตันใช้ได้แล้วนะครับ เพราะต้องการใช้หน่วยที่เป็นนิวตันนะครับ ต่อมานะครับ นะครับ นี่คือ F ได้แล้วนะครับ ต่อมา A ครับ นะครับ A เราจะเห็นว่าเขาให้แค่เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นลวดนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือพื้นที่หน้าตัด งั้นพื้นที่นะครับ A คือพื้นที่หน้าตัด นั้นพื้นที่ของเอ่อลวดเนี่ยนะครับ นะครับ เมื่อเราผ่าลวดเป็นหน้าตัดออกมาปุ๊บ มันจะเห็นเป็นทรงกลมนะครับ นั้นสูตรของเอ่อวงกลมก็คืออะไรครับ นะครับ สูตรของวงกลมก็คือ พาย นะครับ d กำลังสองนะครับ อันนี้เป็นทรงกลมนะครับ พาย d กำลังสองนะครับ นะครับ ส่วนได้อะไรครับ ส่วนด้วยสี่ อันนี้จำเลยครับ นะครับพาย d กำลังสองส่วนสี่นี่จำไม่ขึ้นใจครับ ถ้าเป็นผ่าออกมาแล้วเป็นวงกลมเนี่ยนะครับ นะครับ ก็คือใช้สูตรนี้นะครับ นั้นสูตรนี้เท่ากับอะไรครับ พายนะครับ แทนค่าไปเลยครับ d คืออะไรครับ d กำลังสอง d คือสี่ครับ นะครับสี่มิลลิเมตรนะครับ นะครับ พายคืออะไรครับนะครับพายคือ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ อันนี้ เอ่อตัวอย่างเขาไม่ได้เขียนให้ดูนะครับ แต่เราควรจะรู้นะครับไอ้ตัวนี้เป็นค่ามาตรฐานอยู่แล้วพายเนี่ยนะครับ นะครับพายเราต้องรู้ทุกคนนะครับว่าค่าของมันคือค่าอะไรนะครับพายคือ สามจุดหนึ่งสี่ นะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สี่ ยกกำลังสองนะครับ หารด้วยสี่ นั้นวิธีคิดง่ายๆครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องเลขก็เอาสี่ คูณด้วยสี่ครับ นะครับ ถ้าไม่มีเครื่องคิดเลขเอ่อฟิสิกส์นะ นะครับ เราเอาสี่คูณสี่ครับ ใช้เครื่องเลขธรรมดาเนี่ยสี่คูณสี่จะเท่าไหร่ มาคูณ สาม สามจุดหนึ่งสี่ แล้วก็หารด้วยสี่ครับ นะครับ ก็จะได้เท่ากับอะไรครับ สิบสองจุดห้าเจ็ด ลองลองกดเครื่องเลขดูดูนะครับว่ามันได้ตามนี้ไหมนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในตัวอย่างนะครับ บางทีค่าอาจจะเพี้ยนๆนะครับ แล้วก็ ลองพิสูจน์กับตาตัวเองก็คือเรากดเลยครับนะครับ ลองกดดู เมื่อได้ค่านี้ปุ๊บนั้นอะไรครับ F เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง นิวตัน A คืออะไรครับ A คือ สิบสองจุดห้าเจ็ด มิลลิเมตรกำลังสองหรือตารางมิลลิเมตร นะครับ ฉะนั้นเราก็เอาค่าที่ได้มาแทนค่าครับในสูตร F ส่วน A นั้น stress T เท่ากับ F ส่วน A ก็คือ F คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง หารด้วย สิบสองจุดห้าเจ็ด ครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ เก้าสิบสามจุดหกห้า ลองกดเครื่องคิดเลขดูก่อนนะครับว่าค่าที่ได้ตามนี้ไหม เพราะฉะนั้นความเค้นดึงในเส้นลวดก็เท่ากับ เก้าสิบสามจุดหกห้า ครับ ง่ายไหมนะครับ ไม่ยากนะครับ ต่อมาลองไปดูข้อที่สอง นะครับ ข้อที่สองก่อนนะครับ นะครับ ข้อที่สอง นะครับ ก็คือตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ หาความเค้นดึงเหมือนกัน นะครับ ความเค้นดึงที่เกิดขึ้นของสายเบรกนะครับ โจทย์นะ จงหาความเค้นดึงที่เกิดขึ้น ของสายเบรกรถยนต์นะครับ เมื่อทำการเบรกโดยใช้แรงดึง หนึ่งจุดแปด กิโลนิวตันนะครับ และสายเบรกมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ สิบ มิลลิเมตรนะครับ ฉะนั้นโจทย์ให้ข้อมูลมาแค่นี้ครับ เราก็เหมือนเดิมครับ จากสูตรเลย นะครับ เอาสูตรขึ้นก่อนนะครับ stress T เท่ากับ F ส่วน A ฉะนั้นเมื่อเมื่ออะไรครับ เมื่อ stress T เท่ากับ เอ่อเครื่องหมายคำถามแสดงว่าต้องการหานะเขาบอกว่าต้องการหาความเค้นดึง ต่อมาครับ เราก็มาดู F เหมือนเดิมนะครับ F ตัวนี้เป็นไงครับ หน่วยออกมาเป็นเอ่อ หน่วยออกมาเป็นอะไรครับ หนึ่งพันแปดร้อย นิวตันนะครับ นะครับ มายังไง ตัวนี้มายังไง นะครับ โจทย์ให้ หนึ่งจุดแปด กิโลนิวตันนะครับ ฉะนั้นกิโลนิวตันมันใหญ่ไปนะครับ หน่วยมันใหญ่นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องการให้มัน คูณง่ายๆหน่อยก็คือเราก็ทำให้เป็นนิวตันนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือเอา หนึ่งจุดแปด ไปคูณ หนึ่งพัน ครับ เอา หนึ่งจุดแปด ไปคูณ หนึ่งพัน ก็จะได้เท่ากับได้เท่ากับเอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย นิวตัน นะครับ ง่ายๆนะครับ บางคนไม่บอกก็ไม่รู้อีกนะครับ ฉะนั้นเราต้องรู้นะครับวิธีการนะครับให้ได้ เอ่อค่าของตัวแปรมาให้ได้นะครับ ต่อมานะนะครับ A นะครับพื้นที่หน้าตัดเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ สายเบรกรถยนต์เป็นรูปอะไรครับพอตัดออกมาปุ๊บเป็น หน้าตัดที่เป็นรูปวงกลมนะครับ ฉะนั้น ก็คือเป็นทรงกระบอกนั่นแหละวงกลมทรงกระบอกนะครับ ฉะนั้นก็จะเป็นสูตร พาย d กำลังสองส่วนสี่นะครับ พาย d กำลังสองส่วนสี่ก็เหมือนเดิมครับ ก็แทนค่าไปในสูตรของพาย d กำลังสองส่วนสี่นะครับ ง่ายๆเลยพายค่าคงตัวอยู่แล้วนะครับ ก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ d โจทย์ให้อะไรมาครับ d ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางครับ d คือ diameter นะครับ d ตัวนี้นะครับลืมบอกไป d คือ diameter diameter คือเส้นเส้นผ่าศูนย์กลาง ฉะนั้น d ให้มาเท่าไหร่เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับสิบครับ แล้วก็ยกกำลังสอง หารด้วยสี่ นะครับ ฉะนั้นออกมาปุ๊บได้อะไรครับ นะครับ ง่ายๆครับ ถ้ามีเครื่องคิดเลขฟิสิกส์ก็กดตามนี้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีก็ง่ายๆนะครับ มีเครื่องเลขโทรศัพท์ธรรมดาก็เอาสิบคูณสิบครับ เสร็จปุ๊บได้ค่าเท่าไหร่ก็มาคูณ สาม จุดหนึ่งสี่ ก็คือพายนะครับ แล้วก็หารด้วยสี่ครับ ค่ามาต้องได้เท่ากับ เจ็ดสิบแปดจุดห้า นะครับ หน่วยก็เป็นมิลลิเมตรกำลังสองนะครับ ฉะนั้น เอ่อ ลองกดดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อ ตัวอย่างนะครับ กดให้รู้ว่ามันได้ตามนี้ เป็นการฝึกไปในตัวด้วยครับนะครับ เราจะได้กดเครื่องคิดเลขเป็นด้วย นะครับ ต่อมาครับ เมื่อได้ค่าทั้งสอง F ได้แล้ว หนึ่งพันแปดร้อย นิวตันนะครับ A ได้แล้ว เจ็ดสิบแปดจุดห้า มิลลิเมตรกำลังสองนะครับ เราก็แทนค่าตรงนี้ลงไปในสูตรเลยนะครับ F ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย หารด้วย เจ็ดสิบแปด คือ A ครับ นั้นหารมาปุ๊บได้เท่าไหร่ครับ เขาบอกได้เท่ากับ ยี่สิบสองจุดเก้าสอง นิวตันต่อมิลลิเมตรกำลังสองหรือตารางมิลลิเมตรก็ได้ครับ คือคำตอบมันก็เพราะฉะนั้นความเค้นดึงในสายเบรกก็เท่ากับ ยี่สิบสองจุดเก้าสอง ครับนิวตันต่อตารางมิลลิเมตรหรือมิลลิเมตรกำลังสอง แค่นี้ครับ ง่ายไหมเอ่ยนะครับ เดี๋ยวต่อในคลิปต่อไปครับ